เรื่องย่อละคร เงากามเทพ ลักษมนตัดสินใจเปิดเผยความจริงให้เทียนได้รับรู้เรื่องที่โรมปิดมาตลอด แต่เทียนกลับไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน มนทิราซึ่งแอบเห็นทั้งสองกำลังพูดคุยกัน ก็ไม่รอช้า รีบใส่ไฟทันที ว่าเรื่องเลวร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นเพราะตัวเทียนเอง มนทิราไม่หยุดแค่คำพูด แต่ยังชี้ทางให้เทียนไปดูหลักฐานทั้งหมด โรมซึ่งรู้สึกผิดอย่างสุดหัวใจ พยายามหาทางขอโทษ และเปิดเผยความจริง ทว่าเทียนกลับไม่อยากฟังสิ่งใดอีกแล้ว เธอมีเพียงคำขอสุดท้าย ให้โรมพาเธอไปที่ชายหาด ที่ที่มีเพียงเขาและเธอ ในขณะที่โรมและเทียนใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่ชายหาด เจนก็ตามรอยจนพบ แล้วจับทั้งคู่ไปขังไว้ เธอสั่งลูกน้องซ้อมโรม แม้โรมจะพยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายกับเทียน แต่เจนก็ไม่ฟัง ลักษมนซึ่งพยายามติดต่อโรมและเทียน แต่ไม่สามารถติดต่อได้ จึงออกตามหา และระหว่างทางก็สังเกตว่าเจนมีพิรุธบางอย่าง เจนรู้ตัวว่าความลับอาจถูกเปิดเผย จึงตัดสินใจจับลักษมนไปด้วยอีกคน เทียนเจ็บปวดกับความจริงที่ได้รับรู้ ทั้งรัก ทั้งน้อยใจโรม และรู้สึกสับสนในโชคชะตาของตนเอง เธอจึงตัดสินใจหนีไปกับกุลชาติ เพื่อหาคำตอบและจัดการชีวิตของตัวเอง เทียนขอให้กุลชาติพาเธอไปที่โรงพยาบาล เพื่อพบกับกมลทัศน์ที่กำลังป่วยหนัก เทียนหนีไปใครก็หาไม่เจอ แม้แต่โรม มนทิราก็ได้ขอโอกาสกลับมาคบกับโรมอีกครั้ง แต่ถูกโรมปฏิเสธ มนทิรารู้สึกแค้นมาก ขณะเดียวกัน โรมก่อเหตุเอาปืนไปขู่กุลชาติ ให้บอกที่อยู่ของเทียน กมลทัศน์เห็นโอกาสล่อให้เทียนออกมา จึงแจ้งความจับโรม เทียนเห็นข่าวโรมถูกจับ ก็รีบไปหากมลทัศน์ ขอให้กมลทัศน์ถอนแจ้งความ เลิกแล้วต่อกัน ไม่อาฆาตจองเวรกับโรมอีก แล้วตนจะยอมกมลทัศน์ทุกอย่าง กมลทัศน์ยั่วโมโหจนโรมทนไม่ไหว มีเรื่องกับกมลทัศน์บนโรงพัก กมลทัศน์ขอความเห็นใจจากเทียน โรมจึงโกรธจัดจะต่อยกมลทัศน์อีก เทียนเข้าขวางไว้ โรมเสียใจที่เทียนปกป้องกมลทัศน์และถูกจับเข้าห้องขัง โรมจึงอยากประชดชีวิตโดยไม่ยอมให้ใครประกันตัว โรมนั้นได้แต่ปวดร้าวหัวใจ เพราะสิ่งที่เขาไม่อยากให้เกิด ได้เกิดขึ้นแล้ว โรมรักเทียน และจะไม่ยอมให้เทียนต้องลงนรกไปกับกมลทัศน์ โรมกลัวจะเสียเทียนไป จึงแอบไปหาเทียน และพาเทียนหนีไปอยู่เกาะด้วยกัน แต่เทียนกลับพยายามหาทางหนีจากโรม ขณะเดียวกันกมลทัศน์ออกคำสั่ง ให้ภาสกรตามไปฆ่าโรม และพาเทียนกลับมาอย่างปลอดภัย ภาสกรจึงได้ออกตามล่าหานายหัวโรม ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ